น้องๆเลิกเสิร์ฟก่อนเลิกเสิร์ฟก่อน เราจะเริ่มต้นนะครับ8 7ช่วยกันนับสิ6 5 4 3 2 1เอาละครับชุดการแสดงเป่าบุญจินเทพบุตรผู้ทรงธรรมจากศาลไข่ ปัง ขึ้นศาล
包青天，铁面无私辨忠奸，江湖豪杰来相助，王朝的马在身边。
เอาเสียงปรบมือหน่อย
穿天术，身形如烟，这地术是条好汉。
ขึ้นศาล
铁臂神拳，翻墙术，身手不凡。金毛术，一身是胆，
นี่ท่านเป่าชุดใหม่
这武术一剑惊来，心下无言，在面前。
เปิดศาลเฮ้ยังไม่จบจะมาทำไมเดี๋ยวชุดการแสดงไม่จบ ออกมาก่อนชุดการแสดงไม่จบโอ้ย ยังไม่จบเลยตอนนี้พบกับเทพบุตรที่ดูแลท่านเป่าบุญจิน ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แห่งธรรม บทเพลงที่นำขึ้นมาซินหยวนหยางหูเจียม่งนั่นเอง ความรักที่ต้องคู่กันเสมอกับผีเสื้อกับนกเป็ดน้ำ วันนี้ท่าน จันเจ้าค่อนข้างอายุมากไปนิดหนึ่งนะฮะ อายุการไปแล้วผ่าน
เป่าบุญจินชอบกินไข่เต่า เจ้าไม่ชอบกินเล่กินเนื้อเล่เล่หลงน้ำตา เป่าบุญจินชอบกินไข่เต่าส่วนจันเจ้าชอบกินโอเล่ เล่โมกูเลเล่ตกน้ำตา
有来只有些
笑，
有
笑在这艰苦，爱情连给苦，
好情调，只要为一个明白，还是要装作糊涂，只得只上难知足。
看似个鸳鸯蝴蝶，不应该的年代，可是谁又能爱的有时间的悲哀？花花世界，本来土地，在人间已是点，何苦又上青天？不如天有同眠。ขอเสียงปรบมือให้กับท่านเปากับท่านจันเจ้าด้วย <laughs> นี่เป็น action ของท่านเปาอีกมุมหนึ่งนะครับ โดยท่านเปานั้นได้รับอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ทัศนา เป็นอาจารย์สอนขับเครื่องบินครับ สอนขับเครื่องบิน
แหมแหมแหมจันเจ้า ตอนนี้ใครก็รู้ทั่วแล้วว่าข้าชอบกินไข่เต่า แต่ความลับก็มาเปิดเผยหมด ตอนนี้นะครับ หลิงเซินได้มอบ รางวัลให้จันเจ้า ที่ทำหน้าที่ปกป้องอย่างดีมาโดยตลอด ขอเชิญ
ขอคารวะท่านเปา เอาพวกเราโอ้ ขึ้นศาลโอ้ เอาขึ้นศาลโอ้ เมื่อไหร่จะเปิดสักทีเหนื่อยแล้วนะเว้ย ลูกใครอ่ะ ลูกใครอ่ะไหนดูสิ ในคิวไม่มีอ่ะ
อ่ะยืนยืนยืนไปช่วยยืนข้างรูปหน่อย
เฮียจุ้ยหนุ่มๆอ้าว
มายืนข้างรูปหน่อยยืนข้างรูปหน่อย
ท่านจุ้ยจันเจ้าอ่ะจุ้ยจันเจ้า โอ้เฮียจุ้ยตอนหนุ่มๆ ท่านเปาบุญจิ้น
อ้าวอ้าวอ้าว
ผมว่าไปเช่าที่
เอามองกล้องมองกล้องมองกล้องเร็ว
โรงงิ้วมานี่หลายตังค์ เอาออกท่านเปาออก
มองกล้องมองกล้อง
เอากดไลค์ให้ปาท่านเปาหน่อย1 2 3อู้ 3อู้ เปิดสารตันตะลัน
เวลานั้นลุกขึ้นเฮียรู้ใช่ไหม
ผมว่าเลิกร้องเพลงมาถ่ายรูปกันดีกว่าไปเหนื่อยว่ะผมว่าพวกเจ้ไม่ทำกิจกรรมอะไรเลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่